นำท่านผู้ชมเข้าสู่บรรยากาศสองฝากฝั่งทาง กับรายการเบิ่งอีสานแบบรอบบ้านผ่านเมือง ส่งต่อเรื่องเล่าสู่พี่สู่น้องครับเก็บมาเล่าเอามาฝาก กับประวัติบ้านตำนานเมือง หลายท้องถิ่นครับในท้องถิ่นดินอีสานเฮานี่ที่ เฮายังบ่ฮู้นะครับประวัติความเป็นไปเป็นมาของบ้านเพิ่นเมืองเพิ่น หลายผู้หลายคนครับ มีโอกาสได้เข้ามา เยี่ยมเยือนหรือว่าเดินทางผ่านผ่าน เฮาก็ได้เห็นตั้งแต่ บริบทบ้านบริบทเมือง ส่วนเรื่องราวอีกมิติหนึ่งของท้องที่ เฮากะ ยังบ่ทันได้ฮู้ ใบบุญ ชาแนลก็จังได้ขอโอกาสนะครับหยิบยกเอาเรื่องราวของชุมชน มาบันทึกไว้ ในช่อง YouTube ครับเพื่อว่า มีผู้สนใจใครฮู้เพิ่นได้ เข้ามาเบิ่งมาชมก็สิได้ฮู้เกี่ยวกับ ประวัติความเป็นไปเป็นมาของ ท้องถิ่นต่างๆ ตอนนี้นำท่านผู้ชมนะครับมาที่อำเภอบุณฑริกครับ ซึ่งเป็นท้องถิ่นหรือว่าเป็นอำเภอหนึ่งในเขตการปกครองของจังหวัดอุบลราชธานีครับ พี่น้องชาว อำเภอบุณฑริกเนี่ยครับส่วนใหญ่แล้วเพิ่นกะประกอบอาชีพเกษตรกรรม เฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนนี่แหละครับตามวิถี ชีวิตท้องถิ่นของคนอีสานเฮา อำเภอบุณฑริกตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ของโตจังหวัดอุบลราชธานี อยู่ห่างจากโตจังหวัดนี่ประมาณเก้าสิบสองกิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพมหานครนี่ก็ รวมๆหกร้อยยี่สิบกิโลเมตรละครับ พื้นที่ของอำเภอบุณฑริกนี่มีเขตติดต่อกับพื้นที่ข้างเคียง ก็คือฝั่งด้านทิศเหนือติดกับอำเภอพิบูลมังสาหารแล้วกับพื้นที่ของ อำเภอสิรินธร ฝั่งด้านตะวันออกติดกับแขวงจำปาสัก ประเทศลาว ฝั่งด้านทิศใต้ ติดกับแขวงจำปาสักประเทศลาวคือกันครับ ฝั่งด้านทิศตะวันตกติดกับพื้นที่ของอำเภอนาจะหลวยแล้วกับพื้นที่ของอำเภอเดชอุดม อำเภอบุณฑริกก่อนที่สิยกฐานะขึ้นเป็นกิ่งอำเภอ กะเป็นชุมชนหมู่บ้านเล็กๆครับแต่ก่อนนั้นเอิ่นว่า เมืองบัว ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบ พระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัว เพิ่นได้ทรงโปรดเกล้าให้ยก บ้าน ตงกระชุ หรือว่าบ้านไร่ ในตอนนั้นยุคนั้น นะครับขึ้นเป็นเมืองบัว โดยให้ขึ้นตรงต่อนครจำปาสัก มี พระอภัยเป็นเจ้าเมืองปกครอง เมื่อพระอภัยถึงแก่อนิจกรรม ก็ได้แต่งตั้งให้ นายใสเป็นเจ้าเมือง แล้วก็ได้เลื่อนบรรดาศักดิ์เป็นหลวงบุณฑริกเขตตานุรักษ์ ในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสอง ครับจากนั้นต่อมาในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ได้มีการปรับปรุงระบบระเบียบการปกครองส่วนภูมิภาคข้างใหญ่ เมืองบัว ยังคงขึ้นอยู่กับนครจำปาสักมณฑลอุบลราชธานี แต่ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ไทยเฮาได้เสียดินแดนจำปาสักนี่ให้กับฝรั่งเศส จึงได้โอนเมืองบัว มาขึ้นกับอำเภอเดชอุดมจังหวัดขุขันธ์ จนกระทั่งถึงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ก็ได้มีการเปลี่ยนชื่อ จากเมืองบัว มาเป็นชื่ออำเภอบัวบุณฑริก ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม รศ. หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด หรือว่าปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ก็ได้มี ราชกิจจานุเบกษาแจ้งความมาจากทางกระทรวงมหาดไทย เรื่อง เลิกและกะยุบอำเภอต่างๆในเขตมณฑลอุบลลงเป็นกิ่งอำเภอโดยมีการยุบอำเภอบัวบุณฑริกคือกันครับโดยยุบลงเป็นกิ่งอำเภอ ให้ไปขึ้นกับอำเภอเดชอุดมจังหวัดขุขันธ์ เอิ้นกิ่งบัวบุณฑริก วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ก็ได้มีราชกิจจานุเบกษา ประกาศ เรื่องเปลี่ยนแปลงชื่ออำเภอ โดยประกาศเปลี่ยนชื่อกิ่งบัวบุญทลิก จังหวัดคูขัน มาเป็นกิ่งอำเภอโพนงาม วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กระทรวงมหาดไทย มีประกาศโอนกิ่งอำเภอโพนงามไปขึ้นกับจังหวัดอุบลราชธานี เพราะว่ามีระยะทางในการไปมาติดต่อราชการของประชาชนใกล้กว่าการที่สิเดินทางไปจังหวัดขุขันธ์ จากนั้นในท้องที่กิ่งอำเภอบุณฑริกก็มีการพัฒนาขยับขยาย ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ชุมชนเริ่มใหญ่ขึ้น ความมั่งคั่งทางด้านเศรษฐกิจ ก็เริ่ม ขยับขยาย เหตุให้มีสภาพพื้นที่นะครับบริเวณชุมชนใหญ่กว่าเดิมนะครับเรียกว่ามีการปรับปรุงมีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเพื่อประโยชน์ในการปกครองและกาเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ราษฎร แล้วก็เป็นการส่งเสริมท้องที่ให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นอีก ในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง ก็ได้มีพระราชกฤษฎีกา ตั้งกิ่งอำเภอบุณฑริกซึ่งอยู่ในการดูแลของอำเภอเดชอุดมนี่ ขึ้นเป็นอำเภอบุณฑริกโดยสมบูรณ์ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ อำเภอบุณฑริกแบ่งเขตพื้นที่การปกครองออกเป็นแปดตำบล มีร้อยยี่สิบหมู่บ้าน ก็ได้แก่ตำบลโพนงามมีสิบสามหมู่บ้าน ตำบลห้วยคามียี่สิบสามหมู่บ้าน ตำบลข้อแล่นมีสิบเจ็ดหมู่บ้าน ตำบลหน้าโพมีสิบเอ็ดหมู่บ้าน ตำบลหนองสโหนมียี่สิบสี่หมู่บ้าน ตำบลโนนคอมีสิบเอ็ดหมู่บ้าน ตำบลบัวงามมีสิบสองหมู่บ้าน ตำบลบ้านแมกมีสิบเอ็ดหมู่บ้าน บุณฑริกบัวขาว ชาวราชไฟถ้ำ งามลำน้ำตก ป่ารกเขาชั่น เขตกัดแดนลาว หน้าหนาวปูขน ชนโดมไหลเวียน ภาพเขียนหาพันปี คำขวัญของพี่น้องชาวอำเภอบุณฑริกครับ นำท่านผู้ชมมาเบิ่งบริบทบ้าน บริบทเมือง เบิ่งการพัฒนา ทางด้านความเป็นอยู่และกะ ทางด้านเศรษฐกิจนะครับของเพิ่น กะเป็นตาสะออนเป็นตาออนซ่อนครับเมืองบุณฑริกนี่กะ ถือว่าเป็นอำเภอเก่าแก่นะครับได้ยินชื่อยินเสียงมาแต่โดนครับตามที่ได้ เว้าได้กล่าวไปแล้วในข้างต้นครับ ว่า แต่ก่อนนั่นก็คือเมืองบัวครับ มีผ่านมาแล้วนะครับโดนนานหลายปีครับพุ่นละตั้งแต่ปี สองพันสามร้อยเก้าสิบ นะครับจนกระทั่งปัจจุบันนี่ครับ ถือว่าเป็น บ้านเก่าเมืองแก่แหละครับ นำท่านผู้ชมมาเลาะเยี่ยมยามนำเรื่องนำประวัติความเป็นมามาเว้ามาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังแล้วก็สิได้ พังพายพังพายต่อละครับ เลาะไปบ้านใหม่เมืองใหม่เพื่อเก็บบรรยากาศเพื่อนำเรื่องเล่าของชุมชนคนพื้นที่มาถ่ายทอดสู่พี่สู่น้อง กะ ฝากพี่น้องท่านผู้ชมครับซอยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับกดกระดิ่ง เพื่อสิได้ติดตามเรื่องราวนะครับ ชุมชนคนอีสานเฮาไปพร้อมๆกัน ไว้พบไว้พ้อกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องสวัสดีครับ